เหี้ยเมาโคตรแรงมากูวิ่งเน็ตสี่เก๊กสี่กิกแค่นั้นแหละ
สี่เก๊กสี่เก๊กก็ได้นะ
สี่เก๊กคืออะไรวะพี่
ไอ้เหี้ย
สี่กิกสี่กิก
สี่เก๊กไม่เก็ตครับแต่รู้จักแต่สี่เป็กครับ พอคุณ
เราขาว
เฮ้ย
เนี่ยแดกเหล้าแล้วพี่กู
เราเขียว
เฮ้ยแม่เล่นเลสเหรอวะ
เฮ้ยอย่านะเว้ยแมนเล่นดีนะมึงตอนนี้แค่ตอนนี้มันฝึกโดดบาสแพ็กอยู่
ใช่พี่เจเห็นผมกระโดดแบบเส้นตรงนะไม่ใช่พุ่งไปหน้าขึ้นบนอย่างเดียวอ่ะ
ไม่อยากเห็นตานี้เลยอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงให้กำลังใจน้องหน่อยดิ
โยนไอ้แมน
เขาอยากเล่นกัน
โอเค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 
ก็เยอะคิดสภาพแล้วแม่งโดดไปไง
เล่นไซเฟอร์กันเลยวะ
โดดได้อยู่กับที่สูง
เออเยอะเหมือนแม่งโยนเลยเฮีย ไอ้เหี้ยแม่งตามมาหมดทุกอย่างเลยเล่นเดสกิลสแกนสโกน
สกูลไม่มีฮะ
เออมันตามมา
อุ้ยชิบหายแล้วกูดูลิคนเดียวเลย
รอเลย
รู้นะว่าตามมา
เออ
สแกนสัตว์
เรียบร้อยโดนสาม
มาสิ
ไอ้แม่ตายไอ้แม่ตาย หิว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 
กูอยู่คนเดียวเหงาเหงาขวา
ไม่ได้ไม่ได้
ซ้าย
พี่บิ๊กระวังพี่บิ๊ก
ไอ้แม่นะระวัง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ติ๊กไว้หรอก
ทำไงนะ ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งได้ยิน เก็บกล่องกัน
เฮ้ยหลัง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 ว่าน่ะ
เฮ้ย เลน55
โอ้โห
อุ้ยเฮียคมจังวะ
ที่ขวา
มาเลยนะ
Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
เอ็ดเลยเอ็ดเลย
80 80แต่คิดไม่แต่คิดถ้าตามผมมาน่าจะได้หมดนะ ยิงอยู่คนเดียวเมื่อกี้
ผมไปแล้วพี่แต่ว่าผมโดนไอ้นั้นไงระเบิดเคโอไงเฮีย
ไอ้คนนี้โคตรแม่นเลย
อุ้ยเน็ตเป็นเฮียเนี่ยตังก็จ่ายนะ
เดี๋ยวทองมาดอช่วยไม่ได้แม่ระวังระเบิด อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยฝั่งนู้นโดนคนหนึ่ง
ดับเลสดับเลส
ระวังลัตเตอร์ ไม่ใช่ลัตเตอร์
มันยังไม่มาพี่
ลับเบิลลับเบิล
เอ้า
เอ้า โดนจราจรยิงเหรอ
Enemy spotted.
เอี้ยกระสุน
Spike down A.
เชี่ยละ
กระสุนหมดอ่ะสวยเลย เฮ้ย
Last player standing.
เรียบร้อย
I have retrieved the spike.
กระโดดออกไปพี่
มันมีโดดตึงไว้อ่ะ
ของแท้ มาแล้วพี่วิทย์
แป๊บนะแป๊บนะกูขอเน่มึงนัดกับกูก่อนนะว่าหลังจะแฟดอะนัดกู ก่อนนะ
ผมจะเข้าไปเล่นไงผมแฟดผมจะเข้าไปเล่นผมตายก่อนไงประเด็นอ่ะ
ก็
เลยกลายเป็นแฟดเปล่าไปเลย
เข้าสีบ้างไหมเข้าสีบ้าง
พี่กดถอยไปไกลอยู่นะ
มีอะไรวะแท็บมีแท็บมีแท็บซีมีแท็บ
มาปล่อยโบเด็กมา
เออรออยู่
มันอยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนสองตัวมั้ง
น่าจะ
ตรงนี้ตรงนี้บันได
แล้วอยู่
บันไดเบน
บันไดหลังแต่ ปา skill ให้ปา skill ให้
พี่ต่อเลยเออแค่ตัวเดียวครับวางเลย
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเหี้ย
เฮ้ยตึงจังวะ
Down. C.
โคตรตึงเลย
พี่บีทวาง
ได้
เอ้าแล้วพี่ไปวางตรงนั้นเรียบร้อย
One enemy remaining.
เอ้ยหลัง back site มันอยู่ใน site แล้วพี่
ในไรพี่
โอเค
พี่บีทเดินยังไงไวะไอ้เหี้ย
เดินไปได้ไงวะเออ
เล็บก็โดดมายิงเฉย
There's the toehold.
เออพี่บีทเดินไปได้ไงก่อนเรียงงงจัดเมื่อกี้
ความสามารถเป็นความสามารถพิเศษห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับเพราะเขาเป็นสโมกไงล่ะ
รอให้ผมเป็น Sentinel ดิ
สวยระวังนะ
ไปเราเติมมัน
มาเร็วมาเร็วสมกหน่อยตรงนี้มี
โคตรตื่นเต้นเลยเนาะ
มาตรงนี้มา
เออขออยู่
ลิง
ขออยู่
ไ
อ้เหี้ย120เลส120กระโดดมาแล้วนะ
One enemy remaining.
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ใหม่เกือบชะตาขาด
ไอ้ที่เล็กกระโดดไปไหน
มันติดใช่ไหมติดคานนะ
เออติดคานชนคานนะครับ ไม่เข้าประตู
ไอ้โกะโผล่หัวพอดีมาในวัดแต่พอให้น้องแต่ทีเล็กโคตรระแวงแบบกัดฟันเลยอะไม่จะ
อันตีมาใช่ไหม
เออเฮีย
กูว่า
และยืนอยู่ตรงนี้กันสองคนอ่ะตรงเนี้ย
บอกแล้วไม่โคตรเก่งเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยโดน
คือพี่กับไอ้ใหม่แม่งยืนคู่กันเกือบตายไอ้ใหม่แม่งจังหวะหันไม่ทัน
จริงจริงฮาร์เบอร์อยู่ดีฮาร์เบอร์
เช็คนี้ด้วย
นี่
ไอ้เหี้ยหมาแดนไอ้สัตว์หมาหมุน
หมานั่นหมาหมุน
หมาหมุนสับแล้ว60 องศาเลยอ่ะ
เฮ้ยปล่อยไปปล่อยไป
อุ้ยสวย
พวกพี่ผมกำลังหยิบนกเลย
หลัง
แล้วเนี่ยมันกูถือแฟลชอยู่ด้วยประเด็นนะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยปืน
หลังหนึ่ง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 เคเจ
กูนี่ไงเจ๊โกอยู่นี่ไง
Spike down B.
เฮ้ยที
สวย
Found you.
เฮ้ยพี่บิ๊กเดินช้าก็ได้พี่
มึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยวิ่งหากูไปเลย
กูหาไว้
สัตว์
เก็กโกอยู่ไหนสัส
มาแล้วนะพี่
30 seconds left.
วางของกันไปแล้วน่ะ
โอ้พี่ไม่ได้เก็บสไปค์มาเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้เก็บ
อ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
พลิกแรงพลิกแรงรออะไรอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือตรงเราไป
วิ่ง
เดี๋ยวแล้ว
โดนห้าโดนไปห้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นช็อตไอ้แมนกูช็อตไอ้เบียร์ไปไอ้เหี้ยกูนั่งขับเลยไอ้เหี้ย ไม่ซื้อได้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อได้
Need a drop.
กูบอกได้มาดิ
จ่ายอีกแล้ว ระวัง สวยหนึ่งที่
Reloading.
ในนี้มีในนี้มีเดินอยู่
น่าจะลูกสองน่าจะลูกสอง
โอ้ข้างในสองคนข้างในสอง คน
Harbor B Harbor B
เลสอยู่ข้างในนะ
โอ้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 
ชิบหายแล้วใหม่โดน
ไม่เป็นไรไหมพี่เปิดประตูให้รอบนึง
Cage trigger.
แต่นะโอ้โหเหี้ย timing ไอ้เหี้ย ใน site มีเลสอยู่
ตายตายตาย
ใน site มีเลส
หลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
Where is everyone hiding? Caught one.
เฮ้ยวางเลยวางเลย
หลัง นี่ นี่นะด้านหลังกับเอลิงนะ
พี่ดูหน้าไว้เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้
Main มา main มา
มันเจาะประตูยัง
มาแล้ววะ
เออ main มา
เจาะแล้ว
main มา
One enemy remaining.
Main ตายตัว
เอา
อี
จงจำไม่ว่า อุ้ยคนดี
โหยิงตัวไป80
I want their life, not yours.
เสียงตีนมันโคตรหนักแน่เลยเดิน
อ้าว
main มาแล้วอีกอะ
อ้าวแมนอย่างนี้กูต้องให้เครดิตมึงด้วยดิเพราะกูยิงไป80เหมือนกัน
คนละครึ่งพี่คนละครึ่ง เฮ้ยพี่รวยจังอ่ะ
รู้ว่าดิมึงดูคิวกูดิ
Thank you.
เคอย่างเอาอ่ะ
เนื้อกำลังคมเลย
We win, we survive.
กำลังคมไอ้สัตว์ พูดมาได้ เจ็ดแบบตัวนี้ที่แตกเลยกันมาแล้ว
กำลังคมเลย
เอ็กโกนะ
ผมโอยตัวเองหน่อยไม่ได้ยะ
Reloading.
มันอยู่เหมือนเดิมมันก็อยู่กันเหมือนเดิมมาเล็กก็เอเหมือนเดิม บีก็ไอเฮียฮาร์เบอร์ ตัวเดิม
พี่ปาไปตรงนี้หน่อยได้ไหมพี่ไอ้ เชี่ยไปไม่ได้ โอ้โหโอ้โห
อาจจะโยนกล้องไปข้างในก่อน โอเค อยู่นี้อยู่นี้เบนซ์อยู่เบนซ์
ตายเฮียใครเปิดประตูวะ
เลสอยู่บีเลสอยู่บี
เปิดประตู
พี่ระเบิดระเบิดบีเอ็ม
โอ้ยกูเข้าด้วย
You're done.
แม่งเอ้ย
One enemy remaining.
สวยวางเลยครับตัวนี้อยู่ซี
ใช่ใช่
Spike. Cage trigger.
หัวหน้าเหรอ
ดักเลยพี่
ใช่
พี่รอนี่แหละพี่ไม่ต้องเดินไปหรอก
เนี่ยกูดูเนี่ย
พี่ แอบดูตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวตรงนี้มีคนดูแล้ว
มองนี่ไง เออ ข้างล่าง หลัง
สวย
Squash the last bug.
Thank you thank you ที่เบสให้นะ
ช่วยเบียร์ไม่ทันแบบแม่งยิงมันลอยอยู่
Patch a bullet hole
ไอ้เหี้ยไม่แล้วเปิดประตูกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปิดประตูเว้ย กูเกือบแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไซมีเกโกะมีเคเจบีฮาร์เบอร์ เอเคโอกับเลส
บีจำไว้บีมีตัวเดียวมีฮาร์เบอร์ตัวเดียว
ใช่ใช่
แต่ตัวคมด้วยดิประเด็นไหนไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ย
สวย
จริงๆเลย
เคโอกระโดดเข้า
Enemy spotted A.
เข้าไซส์
เฮ้ยทิ้งไม้พี่หน่อยทิ้งไม้พี่หน่อย
I can't use that.
เสียละ
มวยใหม่ไม่ได้เช็คตรงนี้เหรอไอ้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ กูโดนลูกซองยัดหัวเลย
ตีให้ไม่ได้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
โดนลูกซองเป่าเลย
โทษที
นี่ตรงนี้
พี่ช่วยอะไรไม่ได้วะสกิลที่
Camera taken out.
ไม่เป็นไรพี่ผมโดนลูกซองเฉยๆ
เฮ้ย40 40
ไม่ไม่ได้เช็คไงเมื่อกี้ไม่เป็นไร
กูถอยเยอะ
โอ้ยอย่างเยอะเลยพี่ถอยเออ
ถอยเยอะ
สไตล์ตัว
ระวังนี่นะ
ไปไหนวะพ่อ
ในถอยเถอะ
กำลังพยายามถอยอยู่
สวยสวย
อยาก
ระวังระวังซีนะใหม่ เช็ค เช็คด้วย
ที่ตัวเล่นมาเชลอยู่
30 seconds left.
ใช่ใช่ใช่
หนูน้องคอมมาเลย อันตีเลย
สวยสวย มันอยู่เอสองตัวเลยเมื่อกี้
ไปเฝ้ามนุษย์หน่อย
โอ้ยใหม่วางนี้เหรอโอเค
เนี่ยวางไปเลย
Spike planted.
เฮ้ยไหม
ฟอร์ฟอร์ตัว
ตับหลังเกือบตายกูหัวเลือดเหลือสี่เลย
Waterfall waterfall
กลางฮิวกลางฮิวดิ
ทำไมโดนในนี้โดนบัสอยู่พี่สวยสวย
ข้างบนข้างบน
ไม่ต้องรีบ
ข้างบนสี่ที สวย
ก็มานั่ง
นั่งรอ
ไอ้เหี้ยนั่ง
สุดเลยไอ้เหี้ย
มันจะนั่งเอา IBM ใช่ไหม
ใช่
Last round before the switch.
ใช่
We lose our money after this.
แปลว่าเอารอ
Might as well use it.
เอารอ
มารอเหี้ยอะไรมาเชล
มาเชลครับมาเชล
กูบอกอยู่กูโดนยิงหัวแล้วโดนยิงหัวไปเมื่อกี้
ขอกินหน่อยขอกินแมนดอล
พี่ เลยไอ้นั้นหน่อย
เบอร์
ไม่ต้องอ่ะ เออมาแลกกันมา
จบข่าว
skin สวยนี่
เออเก็บไปเก็บมาจากศพใครไม่รู้
ผมปืนผมวะ
เออมาอยู่ตั้งแต่ตาที่แล้วได้ไหม
เฮ้ยมันสลับแล้วฮาร์เบอร์อยู่นี่ ฮาร์เบอร์อยู่ใน site
กูไม่ได้เลยวะ
โอ้ยเชี่ย
I must wait a
ตรงนี้ตรงนี้
เทสไม้เทสไม้เทสไม้
ไม่ตายได้ไงอะ114ครับฮาร์เบอร์อยู่ขอบเลย ตรงเนี้ยล่าสุด
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มีตัวดันซีมา
Cage triggered.
สวยเบียม
หมายมันมีตัวอยู่ในนี้
พี่ต้องการศพ
ต้นไม้ใช่ไหม
เฮ้ยพี่บิ๊กโอ้ยใหม่โดน
พี่ต้องการศพพี่ต้องการศพ
Spike down A.
เราท้ายแล้ว
Where is everyone hiding?
โอเค
ไปช่วยบีเอ็มหน่อยบีเอ็มนู่นแล้ว
โทษเลยโทษเลยไอ้เหี้ยวิ่ง
โอ้โหตากู
สวย
น่าจะตามตัวพี่มาหลายตัวอยู่แล้วน้อง
นี่กระโดดเหาะเลย
30 seconds left.
Cover going out.
เฮ้ยเปิดประตู
ประตูอะ
Last player standing.
ตัวเลยเหี้ย
Stealing sight.
You should run.
Three killed.
One enemy remaining.
สวย
อยู่ข้างนอกเหมือนกัน
ได้วะ
No charge.
ไปแห่ไปแห่มันไปแห่
มันจะกู้ยาวเลยประเด็น
ยอมยอมเออเอาเอ็ดไปจบ
เหี้ยกูยาวเลย
Switching sides.
จะแฟงเหี้ยอะไรมาเยอะแยะแต่เดินตามกูไม่หยุด
เต็มเลยอ่ะ
ก็เลยจะโยนบอมแล้วให้เบียร์มันเทคอัพมารอตีไว้เมื่อกี้